วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องพัสดุของที่สั่งมาจากร้านคิโนะนะครับคิโนะคูนิยะนะเป็นในเว็บนะฮะเว็บคิโนะคูนิยะนะครับเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะกล่องเขาโอเคอ่ะเขาส่งเคอรี่นะแต่ค่าส่งก็แพงมากเลยร้อยเท่าไหร่เนี่ย100 กว่าบาทนะครับร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
ร้อยเกือบ130อะค่ะ
130เคอรี่นะครับ ของเขามาดูการแพ็คของร้านคิโนะกันโอเคนะครับตัวสินค้าเนี่ยก็ เพิ่มอย่างใหญ่เลยเก็บนะฮะโอ้โหห่อมานะแล้วก็ เบิ้ลด้านล่างอีกนะนี่อะไร นี่เป็น บุ๊กคิโนะคุนิยะนะครับคือ
อุ้ย
โอ้ที่คั่นหนังสือ
ที่คันหนังสือ
ใบเสร็จรับเงินนะครับ697 บาทนะครับก็ค่าส่ง125รวมทั้งหมด822 บาทนะครับคิโนะคุนิยะจากบุ๊กคิโนะคุนิยะ Group Company ที่ใบเสร็จรับเงินแล้วก็มีอันนี้เป็นคิโนะคุนิยะนะครับที่คั่นหนังสือนะคิโนะคุนิยะคืออะไรล่ะนะครับของอีกอย่าบีบโอ้ย
อ้าว
โอ้ยห่อ <laughs> ห่อได้เยอะมากอ่ะโอ้ย
อีกชั้น
ชั้นหนึ่งอีกโอ้ยเยี่ยมเลยหนังสือมันมีน้ำหนักนะเขาคงกลัวเสียหายหนังสือแค่นี้ใส่กล่องมาซะโอเคครับค่าส่ง125 บาทเขาว่าโอเคนะเอาแบบใช้ได้แหละนะครับมีบับเบิ้ลมาให้ใช้เพียบนะครับโอเคก็คือเป็นหนังสือ Lego DC Comic Super Hero นะครับของ DK นะครับ New Exclusive Pirate Batman นะที่ซื้อมาเพราะอยากได้ตัวนี้ด้วย Pirate Batman นะครับเป็น Character Encyclopedia นะ Enter the Awesome World of Lego นะครับคิโนคุนิยะ681 บาทนะครับนะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวหนังสือเล่มนี้นะกับ minifigure นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ